นนี้ถามถึงบริษาทภาพรวมขงงานในวันนี้เลยค่ะค่ะก็จริงๆตอกย้ําเรื่องคุณค่าที่เราคู่ควรเนาะเราทุกคนเห็นแล้วว่าวันนี้เรามีสปอคเพร์เนที่มีมุมมองวิสัยทัศนเกี่ยวกับคุณค่าที่เราคู่ควรแบบจริงๆเราไม่ได้เราไม่ได้มีสปอคเพร์เนเพียงแค่ว่ามาปีปรนต์สินค้าหรือผลิตภัณฑ์แต่ว่าแอ t ติ u จูดของสปอคทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นที่ชมที่อยู่กับเรามายาวนานมา เดินทางที่ยวายาวนานมากเนี่ยมันคู่ควรจริงๆนะคะแล้วก็อย่างนี้พีพีนะคะที่เขามาเป็นส่วนหนึ่งในแฟมิลี่ของเราเนี่ยพีพีเ็เป็นตัวของตัวเองได้แบบจริงๆคือเราเราชื่นชมน้องมากเราเลือกน้องมาเพราะเรารู้สึกว่าน้องมีอดีิดที่สามารถบอกให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองและเป็นตัวเองในแบบที่ตัวเองเปนะ็นที่ชาน้องใหม่ล่าสุดของทีนะคะก็เป็นเด็กุ่นใหม่ที่มีความคิดเป็นตัวของตัวเอง ทำในสิ่งเขาเชื่อว่ามันดีที่สุดสำหรับตัวเขาเนี่ยค่ะก็ทำให้เราแฟมิลี่ของเรานี่มันแข็งแกร่งมากเพราะว่าเรามีคนจากทุกเจเนเรชันหลายความคิดหลากหลายประสบการณ์ทําให้คําว่าคุณค่าที่เราคู่ควรเนี่ยมันหลากหลายได้จริงๆมันจะเหมือนกับทุกทคนที่ทุกๆคนวันเนี้ยก็มีคุณค่าในตัวเองเหมือนกันค่ะชมุมจากคุณค่าที่คู่ควรกับที่เฝ้าบอกเองทุกวันค่ะเพาว่าณนะอายุปุ่นนี้นะที่เรา รู้สึกแล้วก็เหมือนแบบตกตะกอนมาอะไรเงี้ยค่ะก็คือการที่เราสามารถที่จะเป็นตัวของเราเองได้โดยที่ไม่ต้องจะใช้คำว่าไม่ต้องเกรงใจใครอ่ะถ้าแบบว่ามันไม่ได้ทําให้ใครเดือดร้อนนะคะก็คือเป็นตัวเราในแบบที่เราเป็นนะคะคุณค่าที่คู่ควอะไรนะ ก็จริงๆี่ว่าก็ก็คือความมั่นใจนี่แหละครับผมความมั่นใจในตัวเองความมั่นใจมันเป็นสิ่งที่สําคัญมากๆนะครับผมไม่ว,ว่ากับไทยก็ตามพี่เชื่อว่าถ้าเรามั่นใจในตัวเองมันก็จะทําให้เราเนะี่ย moving forward ไปข้างหน้าได้ในทางที่ดีเลยค่ะก,ก็จริงๆก็เห็นด้วยกับที่ทุกคนพูดมานะคะแล้วนิชาก็อาจจะอยากเสริมนิดนึงว่าแบบเออคือบางบางทีเราอาจจะ มีวันที่เราไม่ได้เพอร์เฟกหรือบางทีเราก็คือมนุษย์คนหนึ่งบนโลกใบนี้ที่เราอาจจะไม่ได้เชื่อมั่นในตัวเองได้ทุกวันแต่ว่าสิ่งที่สําคัญที่สุดก็คือการที่เรารักตัวเองแล้วรู้ดีที่สุดว่าอะไรดีสําหรับเราให้ให้ดึงสติกับมาแบบในการที่ถามตัวเองบปอยๆอว่าสิ่งนี้มปนที่สาหรับเราไหมหรือไม่ใช่สําหรับเราเราไม่ต้องไปเลือกตามที่ใครวางไว้หรือเลือกตามที่ใครบอกให้เราเดินทางนี้สี่เดินทางนี้สทางนี้สี่อะไรนะคะคือเราสุดท้ายแล้วคนที่เราควรจะถามหรือควรจะ ตอบเราได้มากที่สุดก็คือตัวเราเองเพราะฉะนั้นก็นี่แหลคะค่ะเพราะเราคู่ควรคุณชาติที่คู่ควรขั้ตัดต่อไปกับการความมีคุณค่าดูตัวเองนะอ,อะไรนะคะคำตอาคำถามทีกได้ไหมคะสเต็ปต่อไปคขอ,ขอ,ขอ,ขอาคำว่าคุณค่าที่คู่ควรคุณค่าที่คู่ควรจริงๆวันนี้สปอนเซอร์ของเราสา่คนมาเพื่อที่จะบอกคนหมู่มากทุกๆคนที่อยู่ตรงนี้คือ นี้เราพูดกับทุกคนเพื่อที่จะหวังว่าคนรุ่นใหม่ในสังคมท,ท,ทุกๆคนในสังคมวันนี้ถ้าเราเดินออกไปแล้วเราพูดว่านี่คือคุณค่าที่คุณค,ควรเขาจะตอบเรากลับมาว่าเขาไม่เคยสงสัยเลยแม้กระทัท่งวินาทีเดียวนั่นคือภารกิจและมิชชั่นของแบรนด์แล้วก็สปอนเซอร์ของเราเนี่ยก็ทําหน้าที่นี้ได้ดีมากเพราะว่าทุกคนแสดงวิสัยทัศน์ของการรู้จักคุณค่าในตัวเองแล้วก็พูดพูดมันจากข้างในเป็นพลังที่ออกมาจริงๆแล้กนนั้นคือ next step ของเราคือมิชชั่น จมหในสานักโปเฟสชัในการสุงต่อพลังบวกเรื่องของการมีคุณค่าในตัวเองให้กับคนอื่นเป็นยังไงอย่างไรก็อย่างที่บอกนั่นะค่ะก็คือชมว่าเราพยายามก็คือไม่ต้องพยายามมันต้องเป็นตัวเองอ่ะมันไม่ต้องคือโอเคอย่างที่นิชาบอกบางครั้งเราเรามีสิทธิสงสัยในตัวเองได้บ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าเอาจริงๆก็คืออย่างที่บอกคือว่าเราอยู่ในยุคที่มัน ทั้งโซเชียลมีเดียทั้งสื่อทั้งอะไรเงี้ยอาจจะทาให้เราเกิดแบบว่าเซลฟ์ดาวว่าเอ้ยฉันผอมไปไหมฉันวนวลไปหรือเปล่าหรือว่าฉันต้องขาววันนี้หรือว่าฉันต้องอย่างนั้นอย่างนี้หรือว่าฉันต้องมีอันนั้นอันนี้เหมือนคนนั้นคนนี้ไหมอะไรเงี้ยค่ะก็ตรงนี้เราก็อยากจะบอกให้ทุกคนว่าแบบอย่าหวั่นไหวแล้วก็ฟังเสียงข้างในของตัวเองแล้วก็นั่นแหละมองหาคุณค่าของตัวเราเองและอย่างที่เมื่อกี้พูดบนเวทีมันพัฒนาตัวเองอยู่เสมอแล้วเมื่อเรารักตัวเองเราเรารู้ว่าเ,เรามีคุณค่าเราก็จะเลือกแต่สิ่งทีีด่ดๆให้ตัวเอง เพราะว่ามันคู่ควรกับเราเราจะไม่คอมโอมไมซ์จะไม่จะไม่เลือกอะไรที่ไม่ดีสําหรับตัวเราเราก็จะแบบเลือกแต่สิ่งดีๆเพราะฉะนั้นชีวิตมันก็จะดีอ่พีเลยค่ะกาตรตอบพี่ก็จะมีแฟนที่ดีว้าวเลยก็คือทุกคนคือสายเขาผมจริงๆก็ ต่อจากพิชมต่ากันจริงๆคือว่านั่นแหละครับผมมันคือการที่เราแบบว่าต้องเชื่อมั่นในตัวเราเองทุกๆอย่างมันทําได้หมดนะครับมันอยู่ที่ความพยายามความตั้งใจมากกว่าถ้าเราพยายามแล้วก็ตั้งใจแล้วพี่เชื่อว่าทุกอย่างเราน่าจะทําได้นะครับหมายความว่าทุกคนก็น่าจะทําแบบทุกอย่างได้่ค่ะทุกคนตอบไปหมดแล้วจะมีแฟนที่ดีมี <c oughs> <อ>แฟนที่อยู่แล<ด>้ว มาบอ,อยากให้ใครมาชี้ทางเราแทนตัวเราเออค่ะ ฝากงานดีๆน,นี้เลยค่ะค่ะก็ฝากทุกคนนะคะจริงๆแล้วเ o r ร์ดออย่างที่พุริบอกว่ามันไม่ได้จบเพียงแค่วันนี้นะคะทางแบรนด์เนี่ยก็ยังคงจะสนับสนุนกิจกรรมอย่างนี้ต่อไปนะคะแล้วเราก็จะมีตัวแทนนะคะหลากหลายอาชีพหลากหลายประสบการณ์นะคะเ,คเข้ามาพูดถึง w ว r ร์ดอิในมุมมองที่แตกต่างกันนะคะคมันต้องมีสักมุมมองแหละที่ให้ข้อคิดให้ข้อเรียนรู้หรือว่าฮิตใจของเราบ้างว่านี่แหละฉันก็รู้สึก่างนั้เหมือนกันและนั่นคือ w ว r ร์ดอิที่เขาควรจะรู้สึกยางไงค่ะขอบคุณค่ะ